ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 12 ราศีดวงดีปี 2567 ครับ ผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่ม ดูดวง ราศีต่อไปนะครับ คือราศีมังกร หรือลัคนาราศีมังกรนะครับ ดูประกอบกันได้นะครับ คนที่มีลัคนาราศีมังกรคือ หรือผู้ที่เกิดราศีมังกรเกิดแต่วันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ ก็ ให้ฟังประกอบกันได้นะครับ คำเตือน การดูดวงแบบ ภาพรวมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ บางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าทายว่าดีก็อย่าประมาท ถ้าทายว่าไม่ดีก็อย่าท้อถอยนะครับ ขอให้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องเชื่อ 100% นะครับ 30 ลิขิตฟ้า 70 ต้องฝ่าฟัน ต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะนะครับ ดวงก็ส่วนหนึ่งนะครับ การต่อสู้ความมานะพยายามก็ส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิต การดูดวงแบบนี้ก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับ ไม่ confirm ไม่ยืนยัน ไม่ฟันธง ตรงไม่ตรงเชิญพิสูจน์กันต่อไปนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งเตือนให้ด้วยนะครับ บางคนบอกว่าไม่เห็นคลิปอาจารย์มานานแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะไม่กดติดตาม หรือไม่กดกระดิ่งเตือนนะครับ ไปวิเคราะห์ดาวใหญ่กันก่อนนะครับ ดาว เสาร์เจ้าเรือน ลัคนาหรือ ดาวตนุลักษ์นะครับ จรเข้าเรือนการเงินนะครับ ก็ทำให้ขยันขันแข็งในการหาเงินนะครับ ดาวการเงินราหูเข้าสู่สหัชชะนะครับ แปลว่าการติดต่อวิ่งเต้น หรือการเงินหมุนเวียนดีนะครับ ติดต่อขยันขันแข็งในการวิ่งติดต่อทำงานหาเงิน หรือมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องชักนำไปหาเงินนะครับ ดาวสหัชชะ ดาวพฤหัสจรเข้าเรือนพันธุก็แปลว่าคนที่ทำมาค้าขายเป็นตัวแทนนายหน้าเกี่ยวกับบ้านรถยนต์ที่ดินจะประสบความสำเร็จนะครับ ธุรกิจการงาน โดดเด่นนะครับ ถามว่า การเงินจะดีไหมนะครับ ดาวเสาร์เข้าเรือนการเงินนะ ดีไม่ดีขึ้นอยู่กับ พื้นดวงนะครับ ดาวดีหรือไม่ดีนะครับ นอกจากนี้ดูที่ทักษะด้วยเป็นเดชเป็นสีหรือเป็นกาลีนะครับ จรมาทับดาวคู่มิตรหรือคู่ศัตรู ถ้าเป็นไปได้ขอให้ย้อนกลับไปดูดาว ย้ายราศีในคลิปเก่าของผมนะครับ มี ทุกดาวนะครับ ทั้งดาวพฤหัสดาวเสาร์ราหูมฤตยูนะครับ มันจะชัดเจนแม่นยำมากขึ้นนะครับ เพราะตรงนั้นจะละเอียดมากนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าดาวเสาร์จรมาดีเดิมดีจรมาดีเป็นสีเนี่ยก็มีโอกาสได้เงินทองได้ทรัพย์สินเงินทองเยอะนะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าดาวเสาร์เดิมเสียอยู่อริมรณะวินาศเป็นกาลีเนี่ยนะครับ มาสัมพันธ์กับดาวคู่ศัตรูก็อาจจะทำให้การเงินมีปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ดาวก็เหมือนเหรียญสองด้านนะครับมันจะออกหัวออกก้อยก็ได้ขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมสิ่งขึ้นอยู่กับดาวเดิมขึ้นอยู่กับดาวมาสัมพันธ์กับดาวจรนะครับ ขึ้นอยู่กับทักษานะครับมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างขึ้นอยู่กับองศาดาวด้วยนะครับเดิมองศาดาวมรณะไหมหรือองศาดับหรือเปล่านะครับ กับมุมดาวด้วยทำมุมปะทะขัดแย้งกับดาวบาปเคราะห์ไหมอะไรพวกนี้นะครับ มันใช้องค์ประกอบตั้งเป็น10 อย่างเรามาดูภาพจอเนี่ยก็ใช้แค่ 2-3 อย่างก็ความแม่นยำก็จะลดลงไปนะครับขอให้ฟังหูไว้หูนะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ก็จริงถ้าดาวเดิมเป็นดาวที่ดีอย่างเช่นเป็นมหาอุดจรมาเป็นสีแสดงว่าโอ้โหชาวมังกรจะได้ งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่เข้ามาได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับ นะ <coughs> โอเคนะครับ ราหูกระดุมพระนะครับดาวราหูเจริญกระดุมพระจรก็เรือนสหัชชะนะครับแปลว่าการเงินเนี่ยนะครับถ้าอยากได้เงินก็ต้องวิ่งหาเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องหรือขยันเดินทางขยันเข้าสังคมนะครับ ถ้าดาวราหูเดิมใครดีก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในการหาเงินนะครับการเงินหมุนเวียนดีนะสหัชชะแปลว่าการหมุนเวียนก็ได้นะครับ โดยเฉพาะใครที่ทำงานซื้อมาขายไปนะการเงินหมุนเวียนดีนะครับ รายได้มาจากการติดต่อสื่อสารการติดต่อวิ่งเต้นเช่นเป็นตัวแทนนายหน้านะครับ นายหน้าขายที่ดินขายบ้านขายรถนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ หรือจะมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องชักนำไปหาเงินนะครับมีโอกาสได้เงินเข้ามาเยอะนะครับ แต่ถ้าดาวราหูใครเสียนะครับจรไปเป็นกาลีก็ มีปัญหาเหมือนกันครับ ก็เรียกว่า ระวังมีปัญหากับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงบางทีทุ่มเทไปกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงมากผลสุดท้ายก็ได้รับความเสียหายหรือความเสียใจนะครับ เช่นคนอื่นเดือดร้อนเราก็ช่วยเหลือหยิบยืมเงินทองก็ให้การช่วยเหลือไปนะ พอจะไปทวงคืนครับมีปัญหากันนะครับ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศนะ4 เดือนแรกมกราถึงเมษาเนี่ยจรอยู่เรือนพันธุก็ถือว่าดีนะครับช่วงนี้ได้ปฐมเกณฑ์นะ นอกจากนี้ดวงยังได้อัมพุอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับ สหัชชะพันธุแปลว่าการติดต่อวิ่งเต้นไปมาหาสู่กับญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับ การติดต่อสื่อสารกันบ่อยนะครับแฮปปี้ครอบครัวอบอุ่นนะครับไปมาหาสู่กันดีนะครับ อันนี้มันแปลความหมาย2เรือนนะครับวินาศพันธุนะครับ เจ้าเรือนวินาศสำหรับผู้ที่เกิดกลางวันนะครับผู้เกิดกลางคืนก็คือสหัชชะนะครับ วินาศความหมายก็ไม่ค่อยดีนะครับพันธุก็แปลว่าอาจจะมีพ่อแม่เจ็บป่วยนะครับ หรือมีเหตุให้ซ่อมรถซ่อมบ้านก็ได้นะครับธุรกิจการงานมีปัญหา หรือบางคนก็อาจจะมีเหตุให้พลัดพรากจากพ่อแม่ไปไกลก็ได้อย่างเช่นไปต่างจังหวัดวัยเรียนไปเรียนต่างจังหวัดหรือบางคนก็ไปทำงานต่างประเทศนะครับ หลัง30เมษายนไปแล้วนะครับหลัง30เมษายน2567ไปแล้วดาวพฤหัสจรเข้าเรือนปุตตะนะครับ สหัชชะปุตตะนะครับก็แปลว่าไปมาหาสู่กับลูกน้องลูกหลานบริวารดีเป็นกันเองกับลูกน้องนะครับลูกหลานบริวารลูกน้องรักใคร่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีนะครับ บางคนก็ได้เพื่อนเด็กนะ ได้ญาติเด็กๆเข้ามาช่วยนะคบเด็กแล้วมีความสุขนะครับ ถ้าวินาศก็ปุตตะละครับวินาศก็ปุตตะก็แปลว่า ลูกหลานอาจจะเจ็บป่วยนะลูกน้องลูกหลานบริวารสร้างปัญหาให้เดือดร้อนก็ได้นะครับ ดาวมฤตยูจรอยู่เรือนปุตตะนะครับมฤตยูถ้ามฤตยูเดิมของใคร อยู่เรือนที่เสียนะครับก็ระวังลูกหลานเจ็บป่วยนะครับอุบัติเหตุ ดาวมฤตยูเป็นดาวอาเพศนะครับนะหรือได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะครับ แม้กระทั่งคนรักนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ถ้าสัมพันธ์ดีกับดาวศุภเคราะห์ก็อาจจะทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่ มีความฉลาดนะครับมีความคิด พลิกแพลงปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนไปเริ่มธุรกิจใหม่นะเริ่มชีวิตใหม่นะครับ เรียกว่ามฤตยูเป็นดาวแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ ถ้าไปสัมพันธ์กับดาวศุภเคราะห์นะแต่ถ้าไปสัมพันธ์กับดาวปปเคราะห์ก็กลายเป็นดาว อาเพศนะเกิดเหตุร้ายนะครับ ดูเรื่องการงานนะครับ วัยเรียนในการเรียนดีนะครับสำเร็จสมหวังนะครับใครที่จะสอบเรียนต่อหรือสอบชิงทุนการศึกษานะ หรือสอบเข้าทำงานก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังนะครับ ส่วนวัยทำงานนะครับ ช่วงหลายปีที่ผ่านมาชาวมังกรจะเจอปัญหานะครับเรื่องธุรกิจการงานกันเยอะนะครับอะไรที่คิดว่าจะได้ก็มีเหตุให้หลุดไป บางคนมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานบางคนต้องออกจากงานตกงานนะครับ บางคนก็ต้อง ออกจากงานประจำมาทำงานส่วนตัวหรือทำงานพิเศษนะครับมีการ <coughs> บางคนก็ออกมาทำมาค้าขายนะ เจ้าของกิจการหรือลูกจ้างการงานมีปัญหานะมีพลิกผัน ไม่เป็นไปตามเป้าหมายสักเท่าไหร่นะครับในช่วงที่ผ่านมานะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวบาปเคราะห์ทำมุมปะทะขัดแย้งกับเรือนการงานนะครับ ปี 2567 เป็นปีที่ดีมากนะครับจะมีธุรกิจการงานที่โดดเด่นกว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ เพราะดวงดาวเกื้อหนุนต่อเรือนการงานนะครับอันมีดาวพฤหัสเป็นราชาโชคเล็งเรือนการงานอยู่ตั้งแต่เดือนมกราคม ตั้งแต่เดือนมกราถึงเมษาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นช่วงดีมากเรื่องธุรกิจการงานนะครับ อันที่จริงการงานเริ่มดีมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับเพราะดาวศุกร์ดาวการงานเป็นเกษตรนะ ในเดือนธันวาคม แล้วก็จรเข้าเรือนลาภะในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับ ทำให้โชคดีเรื่องงานจะมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่และลูกน้องลูกหลานบริวารเข้ามาช่วยธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าการค้าการขายขยับขยายได้ดีขึ้นนะครับ ผู้ที่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างเอกชนก็มีเกณฑ์ได้รับการโปรโมทให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ใหญ่โตมากขึ้นนะครับทำให้เจ้าชะตามีความสุขสมหวังดังปรารถนา เจ้าของกิจการการงานก้าวหน้าการค้าการลงทุนขยับขยายได้ดีขึ้นนะครับบางคนริเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวหรือขยับขยายสาขาขยาย ธุรกิจแตกลายธุรกิจใหม่ๆนะแปลกแหวกแนวออกไปก็ทำได้นะครับ โดยภาพรวมแล้วการงานจะดีเกือบทั้งปีนะครับ งานจะดีที่สุดก็ในเดือนเมษายนนะครับ ดาวการงานได้มาตรฐานเป็นดาวมหาอุดนะครับแปลว่าสูงส่งนะแถมได้ประทุมเกณฑ์ด้วยนะครับ ดาวพระศุกร์เป็น3กับลัคนาสุดยอดมากครับ ในเดือนพฤษภาคมดาวการงานเป็นเกษตรแปลว่ามีความมั่นคงนะครับในเรือนปุตตะลูกหลานบริวารเข้ามาช่วยเหลือให้ธุรกิจการงานมั่นคงมากขึ้นนะครับ เดือนกรกฎาคมดาวการงานเป็นราชาโชคเล็งลัคนาโอ้โหช่วงนี้มีโอกาสได้งานมาแบบฟุกๆมาแบบราชาโชคนะครับงานไหลมาเทมานะครับ และเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม 2567 ดาวการงานเป็นเกษตร และต่อมา จรเข้าเรือนลาภะนะครับ โดดเด่นมากนะครับ จะโชคดีเรื่องการงานนะครับการงานอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับในเดือนมิถุนายนเดือนสิงหาคมและเดือนพฤศจิกายนนะครับเนื่องจากดาวการงานจรเข้าเรือนอริมรณะและวินาศนะครับ แต่ก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆแก้ไขได้ก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับ โดยภาพรวมแล้วดีกว่าเสียนะครับการงานดีขึ้นแน่นอนครับ ดูเรื่องการเงินนะครับ ชาวมังกรนี่ค่อนข้างจะโดดเด่นเหมือนกันนะครับ เนื่องจากดาวประจำตัว จรเข้าเรือนการเงินขยันขันแข็งในการหาเงินนะครับนอกจากนี้ดาวราหูดาวการเงินโยกเกณฑ์ดีกับลัคนานะครับการเงินหมุนเวียนดีทั้งปีนะครับ ดาวเสาร์ที่จรอยู่เรือนการเงินก็เข้มแข็งเพราะเป็นตำแหน่งเกษตรของดาวเสาร์ตรงนี้นะครับดาวเสาร์ได้เกษตร2เรือนนะครับทั้งกุมและมังกรนะครับ เป็นที่กุมนี่เข้มแข็งยิ่งกว่ามังกรด้วยซ้ำนะครับ ถือว่าเป็นดาวเกษตรที่เข้มแข็งที่ราศีกุมมากนะครับ เกษตรแปลว่าเข้มแข็งมั่นคงยาวนานนะครับยิ่งใครมีดาวเสาร์ เดิมเนี่ยดีนะครับจรมาเป็นสีจะโชคดีมากนะครับมีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สินเงินทองเป็นกอบเป็นกำ หรือได้หลักทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับ เพราะดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่อยู่แต่ละราศียาวนานถึง3ปีนะครับ ทำให้ชาวมังกรมีฐานะการเงินมั่นคงแข็งแกร่งและยาวนานไปถึงปี 2565 เลยทีเดียวนะครับถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ครับขออภัยด้วย <coughs> ยาวไปถึงปี 68 เลยทีเดียวนะครับโอ้โห นอกจากนี้ ชาวมังกรยังได้ดวงอัมพุอุดมเกณฑ์อีกนะครับ จากดาว พฤหัสนะครับ เป็น4กับลัคนาและปีต่อไปก็เป็น5กับลัคนาก็เรียกว่าดวงอุดมเกณฑ์ดวงเศรษฐีนะครับ ดวงอุดมเกณฑ์ ดาวพฤหัสยังได้ปฐมเกณฑ์เป็น4กับลัคนาในช่วง4เดือนแรกของปี 2567 นะครับพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะครับ จริงๆได้ ปฐมเกณฑ์มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ19 เมษายน 2566 ถึง 30 เมษายน 2567 นะครับดวงเด่นมากทีเดียวนะครับ และหลัง 30 เมษายนไปแล้วชาวมังกรยังได้ดวงอุดมเกณฑ์ดาวพฤหัสเป็น5กับลัคนายังได้อุดมเกณฑ์อยู่นะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ ดาวพฤหัสเป็น5ในเรือนปุตตะแปลว่า ชาวมังกรจะโชคดีจากการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคชิงรางวัลนะครับหรือโชคดีจากงานโครงการใหม่ๆกับคนรักใหม่นะ โปรเจกต์ใหม่ประสบความสำเร็จนะครับ โชคดีจากลูกหลานบริวารที่ คนกตัญญูรู้บุญคุณและตอบแทนบุญคุณนะครับแฮปปี้กับลูกหลานนะ ชาวมังกรบางคนไม่ได้ทรัพย์สินเงินทองแต่ก็โชคดีเหมือนได้อริยทรัพย์เช่น ลูกหลานได้บวชเรียนนะครับทำให้อิ่มบุญนะครับเขาเรียกว่าได้อริยทรัพย์มีความสุขทางใจ <coughs> หรือดีใจที่ได้ลูกหลานมาเป็น เพิ่มเข้ามานะครับ บางคนรอจะมีลูกมีหลานนานแล้ว ตอนนี้แหละจะสมหวังนะครับ <coughs> ลูกหลานบริวารก็เป็นคนดีบางคนเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะก็ทำให้พ่อแม่ปลื้มภูมิใจดีใจนะครับ คนที่แต่งงานมาสักระยะอยากมีลูกช่วงนี้ก็มีโอกาสได้ลูกนะครับ คนที่ อายุเยอะอยากจะอุ้มหลานก็มีโอกาสได้อุ้มหลานก็ช่วงนี้แหละนะครับ เขาเรียกว่าได้ลูกดีก็เหมือนถูกลอตเตอรี่นะครับมีโชคดีเหมือนกันนะครับ มีลูกเป็นทรัพย์ <laughs> ทรัพย์สมบัติได้เหมือนกันนะครับ เพราะลูกอนาคตดีประสบความสำเร็จเขาก็มีเงินมีทองมีฐานะดีก็สามารถเลี้ยงดูเราอย่างดีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นความสุข ทางใจที่ได้ลูกได้หลานก็เป็นความสุขที่ประเมินค่าเป็นทรัพย์สินเงินทองไม่ได้นะครับ เขาเรียกว่าความสุขทางใจนะ สรุปแล้วการเงินชาวมังกรดีนะดีแน่นอนนะครับ หาเงินย่อมได้เงินหาทองย่อมได้ทองนะครับ นะยกเว้น ชาวมังกรท่านใดที่มีดาวเสาร์ในดวงเดิมเสียและจรมาเป็นกาลีก็เหนื่อยหน่อยนะครับเงินฝืดเงินตึงนะ <coughs> อาจจะติดขัดบ้าง แต่ชาวมังกรเป็นคนที่ทรหดอดทนอยู่แล้วนะครับในที่สุดก็จะชนะและสำเร็จสมหวังครับ สู้ๆนะครับ เลือดมังกรเป็นเลือดนักสู้นะ เป็นคนราศีที่ทรหดอดทนที่สุดนะครับบางทีไป คู่แข่งหรือเพื่อนๆประสบความสำเร็จไปก่อนหน้าเนิ่นนานแล้วนะครับแต่มังกรค่อยๆไต่เต้าไปทีละนิดทีละนิดผลสุดท้ายก็ไปแซงเพื่อนได้นะครับ สุดท้ายได้ตำแหน่งใหญ่โตกว่าเพื่อนหรือประสบความสำเร็จร่ำรวยกว่าเพื่อนก็มีเยอะแยะนะครับนะเหมือนเต่าแข่งกับกระต่ายนะครับเพื่อนอาจจะเหมือนกระต่ายมังกรก็เหมือนเต่านะไปเรื่อยๆไปไม่หยุด <laughs> ขยันไปเรื่อยๆอดทนอึดนะ ดาวบาปเคราะห์ไม่มาโยกเกณฑ์ร้ายกับ เรือนคู่ครองคนรักนะครับปัญหาหนักอกยกออกไปตั้งแต่ปี 2566 แล้วนะครับ คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักกับเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันหรือเพื่อนที่ทำงานมาด้วยกันนะครับ วัยรุ่นวัยเรียนก็จะเจอรักแรกพบนะ เพื่อนนักเรียนนักศึกษาด้วยกันเนี่ยนะครับ เป็นความรักที่มีความสุขและสดใสหวานแหววเลยทีเดียวนะครับ ส่วนคู่ที่แต่งงานแล้วความรักก็ยังรักกันหวานชื่นเหมือนเดิมนะครับความรักของคนวัยฉกรรจ์หรือผู้สูงวัยเนี่ยความรักกลับไปเป็นเหมือนเด็กนะเหมือนความฝัน เหมือนวัยเด็กอายุ 14 อีกครั้งนะครับแหม รู้สึกจะคึกคักอีกทีนะครับ กลับมาหนุ่มอีกรอบ ชาวมังกรเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งหล่อ <laughs> ยิ่งแก่ยิ่งรวยนะครับ ยิ่งมีเสน่ห์ ชาวมังกรบางคนได้คนรักที่มีอายุน้อยกว่านะเป็นคนร่าเริง น่ารักแจ่มใสเหมือนเด็กๆนะครับ หลัง 30 เมษายนไปแล้วชาวมังกรคิดอยากจะได้คนรักเด็กๆก็จะได้นะครับ นะ วัยเจริญพันธุ์คิดอยากจะมีลูก ก็มีโอกาสที่จะได้ลูกนะครับ ดวงลูกมาแล้วนะครับ ใครอยากมีหลาน ก็จะสมหวังนะครับได้อุ้มหลานแน่นอนนะครับ แต่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากมีดาวมฤตยูอยู่ปุตตะนะ ก็ระวังเรื่องการแท้งนะ ชาวมังกรจะมีครอบครัวที่อบอุ่น เป็นครอบครัวที่หรรษาเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานนะครับ มีความสุขกับลูกหลานและคนรัก น่าอิจฉาทีเดียวนะครับ คนที่เจอรักขมมานานนะก็จะเจอรักหวานครั้งนี้แหละนะจากนี้ไปก็จะ happy แล้วนะครับ อกหัก ที่ผ่านมาก็จะสมหวังกับเขาเสียทีนะครับ โชคลาภ โชคมาจากงานเป็นหลักนะครับ ส่วนโชคจากการเสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวย ก็จะมีหลังจาก 30 เมษายนไปแล้วนะครับแต่ก็ขอให้ดูดาวอื่นประกอบด้วยนะครับดาวคู่มิตรอาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ราหูกับเสาร์เป็นมิตรต่อกันนะครับดาวคู่มิตร4คู่ต้องสัมพันธ์กันนะครับ ถ้าดาวคู่มิตรไม่สัมพันธ์กันโอกาสมีโชคลาภก็ไม่เด่นนะครับ บางคนอาจจะถูกมิตรทำร้ายได้ซ้ำนะครับเสียหายจากมิตรนะ ถ้าดาวคู่มิตรไม่สัมพันธ์กันก็อย่าฝันว่าจะไปเสี่ยงโชคมากเกินไปนะครับ ชาวมังกรปกติเป็นคนอยู่กับความจริงสู้ชีวิตนะครับ ดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพ โดยภาพรวมชาวมังกรสุขภาพดียกเว้นผู้สูงวัยนะครับ ถ้าใครเจ็บป่วยในช่วงที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมาสุขภาพก็จะดีขึ้นนะครับแต่ให้ระวังสุขภาพของญาติพี่น้องลูกหลานนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเตือนให้อาจารย์ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ใครสนใจดูดวงฟรีก็ติดตามอาจารย์ได้ที่สถานีวิทยุ FM 97 นะครับ รายการทุบโต๊ะโหรนะครับ ดำเนินรายการโดยอาจารย์ชยุทธวันเกิดนะครับเป็นรุ่นน้องจุฬานะครับ เบอร์โทร 022763633 นะครับ 022763633 นะโทรเข้าไปที่รายการ 11 โมงถึงเที่ยงนะครับจันทร์ถึงศุกร์ คิวของผมก็ไม่แน่ปกติก็วันจันทร์นะครับ อาทิตย์ไหนจัดหลายวันก็อาจจะ เว้นไปเหมือนกันนะครับ หรือต้องการพิสูจน์ความแม่นดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ณัฐการนะครับ รับประกันความแม่นไม่แม่นยินดีคืนเงินนะครับ ดูดวงเพื่อวางแผนชีวิตธุรกิจในปี 2567 นะครับอยากรู้ดวงต้องล้วงออกมาดูนะครับรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับ การรู้ดวงก็เหมือนรู้แผนที่ชีวิตนะครับ การเดินทางต้องใช้เข็มทิศดำเนินชีวิตต้องรู้ดวงครับ อยากรู้ดวงก็ติดต่อเข้ามาได้จองคิวได้ที่ add ไลน์เข้ามานะครับ ขึ้นต้นใน at sign นะครับ Nat Astro NATASTASTRO นะครับ Nat Astro ไม่งั้นก็ดูจากปกคลิปก็ได้นะครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมั่งมีสีสุขรวยๆเฮงๆทุกคนครับสวัสดีครับ